รู้ไหมที่คุณตาแห้งอาจมีสาเหตุเพราะคุณไม่ยอมใส่แว่น วันนี้หมอมาจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องของตาแห้งและการไม่ยอมใส่แว่นว่ามันเกี่ยวกันยังไง มีคำตอบให้ค่ะ
มัธยาอยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงมัธยาขวัญอโนชาค่ะ หมอเป็นจักษุแพทย์ที่ Mattaya Vision Center นะคะ หมอเจอคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องตาแห้งค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการที่ไม่ได้ใส่แว่นสายตา วันนี้ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ เพราะหวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังมีปัญหาตาแห้งอยู่ตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มีปัญหาตาแห้งนะคะ ก็มักจะแก้ปัญหาด้วยการซื้อน้ำตาเทียมมาหยอด หรือบางคนเนี่ยก็จะซื้อวิตามินอาหารเสริมมาบำรุงสายตา บางท่านเนี่ยก็จะใช้วิธีนวดตาเพื่อให้ผ่อนคลายหรือว่าพักผ่อนเยอะๆนะคะ แต่ว่าอย่าลืมค่ะว่าปัญหาของตาแห้งเนี่ยไม่ได้เกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเป็นหลักนะคะ มันเกิดจากหลายๆสาเหตุมารวมกัน หรือเรียกง่ายๆว่าพฤติกรรมที่ไม่ดีของเรานั่นเองค่ะ โดยส่วนใหญ่แน่นอนค่ะว่าปัญหาตาแห้งเกิดจากการที่เราใช้สายตาเยอะค่ะ เช่นทำงานหน้าจอคอมเป็นเวลานานๆ หรือบางคนเนี่ยขับรถเป็นเวลานานๆเนี่ยก็ทำให้เกิดตาแห้งได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่สาเหตุตาแห้งอีกส่วนหนึ่งค่ะ ที่คนมักไม่ค่อยรู้นะคะ ก็คือเรื่องของค่าสายตาที่ผิดปกติค่ะ หมอเจอคนไข้หลายเคสมากนะคะ ที่มีปัญหาสายตาแล้ว เช่นอาจจะมีสั้นยาวหรือว่าเอียงอะค่ะ แต่ว่าไม่ชอบใส่แว่น รู้สึกว่าใส่แล้วเกะกะรำคาญ ก็ยอมที่จะเพ่งหรือจ้องมือถือ จ้องจอคอม หรือว่าเวลาขับรถก็คือใช้วิธีเพ่งเอาอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการเหล่านี้ค่ะ จริงอยู่ค่ะว่ามันก็อาจจะเห็นได้ชัดนะคะ แต่มันก็จะไปก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของตาแห้งที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราจ้องอะไรนานๆ เพราะว่าเรามองมันไม่ชัดอะค่ะ เราก็พยายามเพ่งจ้องมันทำให้เราไม่ได้กระพริบตา จังหวะนั้นเองค่ะ เราก็จะตาแห้งเพิ่มขึ้นมากไปด้วย ทีเนี้ยพอเราตาแห้งเพิ่มขึ้น เราก็หยอดน้ำตาเทียม หรือบางท่านก็อาจจะต้องหยอดยาเพิ่มน้ำตา หยอดยาลดการอักเสบ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ถ้าเราใส่แว่นสายตาทำให้เราอะมองเห็นภาพเนี่ยชัดเจนขึ้น เราก็จะลดการเพ่งตาลง เมื่อเราลดการเพ่งตาลง เราจะกระพริบตาได้ปกติขึ้น แล้วเราก็จะลดปัญหาตาแห้งไปโดยปริยายค่ะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย การรักษาตาแห้งก็จะง่ายขึ้น การใช้ยาก็จะลดลง การที่เราใส่แว่นสายตาค่ะ กับการรักษาตาแห้งเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องเดียวกันค่ะ แต่แว่นสายตาเนี่ยจะมีประโยชน์มากกว่าค่ะ ในกรณีที่เราอ่ะมีสายตาที่ผิดปกติด้วย ก็คือทำให้เราอ่ะมองเห็นชัดขึ้นด้วย ตาล้าก็ลดลงด้วย และยังช่วยลดปัญหาเรื่องของตาแห้งด้วย คนที่ไม่ได้มีค่าสายตาอะไรเลย การใส่แว่นกรองแสงคอมเนี่ยก็อาจจะช่วยได้นะคะ เพราะว่า แสงคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ มันทำให้ตาของเราล้ามากขึ้น พอเราใส่แว่นกรองแสงคอมอะก็จะช่วยให้เราสบายตามากขึ้น เมื่อเราลดปัญหาตาแห้งได้แล้วอะค่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาหยอดตาที่มากเกินความจำเป็นไปด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ หมอก็อยากจะสนับสนุนค่ะ ถ้าใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องของตาแห้งอะค่ะ บางทีเราอาจจะต้องดูด้วยนะคะว่าเรามีปัญหาสายตาที่ผิดปกติด้วยหรือเปล่า เพราะถ้าเราแก้ปัญหาทั้งสองวิธีพร้อมกันนะคะ ก็จะทำให้ปัญหาของเราอะลดลงได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็หายจากโรคตาแห้งได้อย่างเร็วขึ้นด้วยค่ะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านเลย ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาให้หมอได้เลยนะคะ หมอก็จะนำคำถามนั้นนะคะ มาทำเป็นคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Mattaya Vision Center ให้หมอด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากหมอนะคะ และถ้าท่านไหนนะคะสนใจที่อยากจะตัดแว่นสายตานะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ Mattaya Vision Center ได้ทุกสาขาค่ะ เรามีทีมคุณหมอสายตาหรือนักทัศนมาตรคอยดูแลทุกขั้นตอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.